เบบี้เบล
โอ้เป็นหมดเสร็จแว้วเหรอสีสีอะไร
ซีวัช
เป็นหมดเสร็จยัง
เบบี้เบล
โอ้เป็นหมดเสร็จแว้วสีไว
เอาไว้แล้วมันตีให้
อะไรตี
เอามันจิ้มมาเอาไว้
หืมเกมอะไร
นี่ไง กินกัดได้เหรอ
กินกัดได้แล้ว
นี่ นี่นี่ไง เออตาย
โอ้ยตาย
เออ
เล่นอะไร
เรียกมันไงเป็นสีนี้
เกมอะไรน่ะ
สีนี้นี่ไง
ไหนมันไปทำอะไร
นี่ไงสี
Snake โอ้เกม Snake Snake มันจะเลื้อยไปไหน
สีนี้มันกัดครีมนึง เอาน้อง
โอ้ เจ็บไหม
เด็ดตาย
อืม Snake มันกัดแล้วเจ็บไหม
ใช้ได้มัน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 กิน ก็กิน
Snake Snake กัดแล้วเจ็บเจ็บไหม
สิ เสเกะในกัดกินข้าว
มันกัดกินข้าว
ได้ไงมันตาย
มันต่อย มันจะวิ่งไปไหน Snake
เสน่ห์มันกินข้าว
เราจะไปกินข้าว กินข้าวกับอะไร Snake
เสน่ห์กินข้าว
กับอะไร
นี่ไง เสน่ห์กินข้าว
กินข้าวกับอะไร
นี่ ตาย
แล้วมัน